สวัสดีครับ ผมคาจากช่อง colaclass นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROL เซิร์ฟไทยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบบูชาศาลเจ้าของเกม ROL กันบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบูชาศาลเจ้านะครับ มันก็คือระบบ buff ตาม map นั่นเองนะ โดยลักษณะศาลเจ้านะครับ มันจะมีเป็นแบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงขึ้นมานะครับ ตามแต่ละ map แต่ละ map นะ โดยแต่ละ map นะครับ buff ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะมี buff อะไรกันบ้างนะครับ แล้วมันจะได้คุณสมบัติอะไรกับการรับ buff นั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เติมเกม RagnarokLanvers ได้ที่ Richman Shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเกม Ragnarok ทุกๆ ภาคทั้ง LINE at Richman Shop หรือเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop dot com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายทีหลังนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น ก็ buff แรกนะครับ จะมีชื่อว่า Might of the Ancient นะครับ buff นี้นะครับ คุณสมบัติของ buff นี้จะเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพนะครับ ให้กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีนะ อ่า เพื่อนๆที่กดรับ buff นี้ไปนะครับ ก็จะทำให้พลังโจมตีของเรานะ ที่มันเป็นกายภาพนะครับ แรงขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะ ต่อไปนะครับเป็น buff Arcane Brilliance นะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีเวทของเรานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีเช่นกันนะครับ Fortress Shield นะครับ อันนี้เราจะได้พลังป้องกันแบบอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราโดนโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีเช่นกันนะ Swiftness of the Wind นะครับ อันนี้จะทำให้เราได้ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ buff นี้นะครับทำให้เราเดินไวมากขึ้นอย่างกับ The Flash เลยนะครับเพื่อนๆ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีนะ Ethereal Princess นะครับ อันนี้เราจะได้ค่าฟรีบวก หนึ่งร้อย แล้วก็ Perfect Dodge นะครับ บวก ห้าสิบ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีเช่นกันนะ โดย buff นี้ผมไม่ได้ทำการ test เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าหาไม่เจอจริงๆครับ buff นี้ แต่ก็บอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเพิ่มค่าฟรีให้กับเรา แล้วก็ Perfect Dodge นะ ห้าสิบ Blessing of Healing นะครับ อันนี้จะฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ เอส พี นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง นาที อ่า ก็หมายความว่ามันจะฟื้นฟูเลือดให้กับเรานะครับ แล้วก็มานาของเรานั่นเองนะ Deadly Precision นะครับ buff นี้นะครับจะเพิ่มอัตรา crit rate ให้กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ crit damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาที Stellar Empowerment นะครับ buff นี้นะครับ โอ้ ต้องเรียกได้ว่า buff นี้มีประโยชน์มากๆเลยนะ มันทำให้เราใช้ skill แบบไม่ต้องเสีย เอช พี เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะยังลด delay ให้กับ skill เรานะครับ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีเช่นกันนะครับ Celestial Insight นะครับ buff นี้จะเพิ่ม M Def ให้กับเรา ร้อย นะครับ หนึ่ง นาทีอ่าดูจาก status นะครับ M Def ผมก็บวกขึ้นมาอีก ร้อย แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ Veil of Shadow อ่า buff นี้นะครับจะทำให้เราได้ skill Cloaking นะครับมาเป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีนะ skill Cloaking นะครับมันก็คือ skill มุดดินนะครับแต่ว่ามันสามารถเดินได้ด้วยนั่นเองนะ Divine Blessing นะครับ skill นี้จะทำให้เราได้ค่า Def บวกขึ้นมาอีก สามร้อย เลยนะครับเป็นระยะเวลา หนึ่ง นาทีเช่นกันนะครับอ่า buff นี้ผมก็หาไม่เจอเช่นกันนะครับไม่รู้ว่ามันต้องไปเอาจากตรงไหน เพื่อที่จะทำการ test ให้เพื่อนๆดูนะหาไม่เจอจริงๆนะครับและ buff สุดท้ายนะครับมันจะมีชื่อว่า Primordial นะครับซึ่งไอ้ buff นี้นะครับมันจะสุ่ม buff ทั้งหมดนะครับสอง buff นะให้เพื่อนๆนะครับก็เรียกว่า buff random ละกันนะครับ buff นี้อ่าก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการบูชาศาลเจ้าของเกม ROL นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะและถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ